มาแล้ว ครับผม สวัสดีครับ บ่าวเหนือพาลุยครับผม สวัสดี FC ทุกๆ คนนะครับ วันนี้มาพบมาปะกั๋นในช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ วันนี้บ่าวเหนือพาลุยจะปามาโละใส่กับดักหนูกั๋นครับ ช่วงนี้ก็ข้าวโพดเริ่มออกหัวแล้วนะครับ เริ่มออกหัวออกฝักออกเม็ดละ ก็จะเริ่มมีหนูนะครับ มีหนู มีพวกหนูพวกไนเริ่มมากัดกิ๋นละ เดี๋ยวเฮาจะต้องมาใส่มาวางกับดักนะครับ หาอยู่หากิ๋นต๋ามประสาคนบ้านนอกครับ สวัสดีก่อน <laughs> นี่ครับ เด็กปั่น เด็กปั่น <laughs> ฝึกไว้นะ ฝึกโละไว้นะ <laughs> อ่ะ อยู่ด้วยความเรียบร้อย นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปโละใส่กั๋นเลยครับ ก็สวนข้าวโพดนี่ก็ปลูกไว้ต๋ามระหว่างต้นยางนะครับ ต้นยางปลูกไว้ 3 ปี๋ละ ก็เริ่มใหญ่ละ เพื่อว่าบ่หื้อเสียพื้นที่นะครับ ระหว่างต้นยางนี่ก็ประมาณ 6 เมตร เฮาก็ปลูกข้าวโพดแซมเข้าไป เพื่อคุมหน้าดิน ข้าวโพดเริ่มออกหัวออกฝักละ <coughs> ปลายๆ พฤศจิกานี่ก็เริ่มเก็บเกี่ยวกั๋นแล้วครับ เริ่มเก็บข้าวโพดกั๋นละ ก็จะมีพวกหนูพวกไนเริ่มมากิ๋นข้าวโพดเฮาละ เดี๋ยวเฮาต้องไปใส่ครับ เนาะ ต๋ามมานะ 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 ต๋ามมา ครับ นี่ก็จะมาดูรอยกิ๋นมันนะครับ นี่รอยกิ๋นทั้งนั้นเลยนะครับ เต็มไปหมดเลย นี่ครับ รอยกิ๋นของหนูนะครับ บ่หนูกั๋นไน นี่ครับ ไอ้หนูพวกนี้ก็เลือกกิ๋นแต่หัวใหญ่ๆ นะครับ หัวตี้มันมีเม็ดแล้ว นี่แม่นหมดเลยครับ เราจะมาใส่กับดัก ก็วิธีใส่ก็เฮาต้องผ่อฮอยกิ๋นใหม่ๆ นะครับ ตี้มันก่ำลังกิ๋นใหม่ๆ เนี่ย เพราะว่าอย่างเช่นอันเนี้ยครับ กิ๋น น่าจะกิ๋นไว้ต๋อนก๋างคืน เดี๋ยวถ้าคืนต่อไปเนี่ยมันก็จะมากิ๋นแหม เดี๋ยวจะใส่ต๋ามจุดตี้ฮอยใหม่ๆ รับรองติดแน่ครับ เหมือนเดิม มันลำสดนี่ก็มาตลอดนี่ ห้ามไปโละไปข่อยนะ นี่ก็ห้ามไปโละไปข่อยนะ โดนกับดักนะ <laughs> ครับ ผมใจ๊กับดักหนีบ ก็เหยื่อก็เป๋นเหยื่อข้าวโพดนี่ครับ เหยื่อข้าวโพด ครับ ผมก็จะวางไว้แบบนี้ครับ วางไว้ต๋ามไอ้ต้นตี้มันขึ้นมากิ๋นนี่ครับ นี่นะ นี่เป๋นฮอยใหม่ๆ ของมันตี้มันมากิ๋นนี่ครับ เดี๋ยวต๋อนก๋างคืนมันก็จะต้องมากิ๋นแหมนะครับ มันต้องมากิ๋นแหม เขาจะดักไว้ใต้ต้น เพราะมันจะมากิ๋นเรื่อยๆ เลย กิ๋นหื้อหมดหัวไปเลย ก็ใส่ก็ต้องมัดเจือกนะครับ มัดเจือกเผื่อว่ามันโดนละ เผื่อเป๋นหนูตั๋วใหญ่ มันจะได้บ่ปากับดักเฮาหนีนะครับ ก็มัดเจือกไว้ <coughs> ก็ก๋างวันนี่อาจจะเป๋นตั๋วใน ถ้าเป๋นก๋างคืนก็เป๋นหนู หนูก็จะเป๋นพวกหนูหวาย หนูท้องขาว หนูขาว อะไรอย่างพวกเนี้ยครับ เดี๋ยวเฮาไปวางหลังต่อไปเลยครับ ขุดยัง ขุดยัง ฝึกไว้ครับ ฝึกไว้ ไปโล่ป่า <laughs> ขุดยังกั๋นนะ <laughs> ห้ามไปเล่นต๋ามหมู่นั่นนะ โดนกับดักนะ <laughs> ครับ ฝึกไว้ครับ เนี่ยจะกิ๋น มันจะมากิ๋นเรื่อยๆ ครับ คืนละนิด คืนละหน่อย เนี่ย นี่น่าจะหลายคืนแล้วนี่ อ่ะ เดี๋ยวเฮาวางจุดนี้ดีกว่า เพราะเป๋นฮอยใหม่ ฮอยตี้เพิ่งจะ ไอ้วิธีใส่ก็คือว่า วิธีดูก็คือว่า เนี่ย ฮอยตี้มันก่ำลังเริ่มกิ๋นนะครับ แล้วคืนต่อมามันจะมากิ๋นแหม เล็มไปเรื่อยๆ นี่ครับ ฮอยสากใหม่ๆ เลย เดี๋ยวใส่จุดเนี่ย ข้าวโพด วางไว้หลายๆ จุดครับ ต้องมีหลายๆ อันกับดักนี่นะครับ นี่ เสร็จแล้วเรามัดเจียกไว้ครับ กันหาย <coughs> ปึ๊บ นี่ เอา หนูนี่เวลามาก็จะมาเป็นฝูงเลยนะครับ มากัดกิ๋น เสียหายหมดเลย บ่ใจ้ว่ามีตั๋วเดียวนะครับ มีหลายตั๋ว ไอ้ห่าพวกนี้นะ นี่ครับ เรียบร้อย ไปวางจุดต่อไปเลยครับ กิ๋นข้าวโพดกูกา กิ๋นข้าวโพดกูกา เนาะ กิ๋นกูก็ ถ้าบ่ใส่ก็จะหมด เสียหายหมดนี่ครับ หาอยู่หากิ๋นต๋ามภาษาบ้านเฮาครับ บ่ดีดราม่าเน่อเนี่ยครับ ก็ชีวิตจาวบ้านครับ บ้านนอกคอกนา ครับ ใส่ไว้แบบนี้ สลักเขาก็ไว้แบบนี้ ชิบ ง่ายๆ ครับ กับนี่ น่าจะ ผมซื้อมาอันละ 20 บาท อันละ 20 บาท ก็จะมัดไว้โคนต้นแบบนี้ครับ กันหาย <coughs> ในแต่ก่อนนี่เปิ้นใจ๊ไม้ไผ่เอานะครับ เนี่ยเป๋นกับหนีบ เดี๋ยวนี้คือ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำให้ดู กับแบบใจ๊ไม้นะครับ แบบบ่ต้องได้ซื้อ เรียบร้อยครับ ใส่ทิ้งไว้ เดี๋ยวผูกต๋อนเจ๊าผมจะมาใจ๊กั๋นผ่อ มันจะติดก่อ ติดแน่นอนครับ แบบนี้นะ ฮอยใหม่ๆ แบบนี้ ไปครับ ไปจุดต่อไปครับ ข้าวโพด วางไว้หลายๆ จุดครับ ต้องมีหลายๆ อันกับดักนี่นะครับ นี่ เสร็จแล้วเรามัดเจียกไว้ให้ครับ กันหาย <coughs> ปึ๊บ นี่ เอา หนูนี่เวลามาก็จะมาเป็นฝูงเลยนะครับ มากัดกิ๋น เสียหายหมดเลย บ่ใจ้ว่ามีตั๋วเดียวนะครับ มีหลายตั๋ว ไอ้ห่าพวกนี้นะ นี่ครับ เรียบร้อย ไปวางจุดต่อไปเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศของไอ้ใต้ไร่ใต้สวนของบ่าวเหนือนี่ก็จะมีน้ำห้วยไหลนะครับ ก็ตี้คลิปก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปจ่อมป๋ากั้งไปนะครับ น้ำห้วยไอ้จุดนี้แถวนี้ป๋ากั้งเยอะ ปี๋นี้น้ำดีตวย น้ำก็ไหลตลอดปี๋เหมือนกั๋นนะครับ เดี๋ยวจะมาทำฝายชะลอน้ำไว้ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปเลยครับ จะทำฝายชะลอน้ำ ทำฝายชะลอน้ำแบบรักษาระบบนิเวศ เดี๋ยวไปใส่กับหนูกั๋นก่อน ไปหาจุดต่อไปแล้วครับ ตึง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  นี่ครับ เร็ว มานี่แล้ว นี่ครับ นี่เป๋นฮอยกัดกิ๋น นี่ครับ อู้ ฮอยกัดกิ๋นของมันเต็มหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว หลบก่อน นี่ เหมือนแล้วมันเอาเหยื่อมากิ๋น ตึ๊บ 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 เดี๋ยวนำไปเร็ว เห็นไหมเนาะ เอ้ย เอ้ย โอ้ เจอครับ นี่ครับ เป๋นฮอยกิ๋นใหม่ๆ เลยครับ นี่ นี่น่าจะกิ๋นต๋อนเมื่อคืน เจอแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้ไว้จุดหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ใจ๊เหยื่อข้าวโพด ช่วงนี้ก็ข้าวโพดหลายๆ ตี้ก็ <coughs> ออกฟักออกหัวกั๋นนะครับ ไอ้พวกหนูพวกในเนี่ยก็จะมากั๋น แล้วเป๋นช่วงตี้ว่าป๋ายฝน ป๋ายฝนต้นหนาวครับ ไอ้พวกนี้จะลงดอยมาละ ลงดอยมากิ๋นข้าวโพด ใส่ไว้แบบนี้ครับ ไป ถอยไป ห้ามมาใก้แถวนี้นะ ห้ามนี่ ใก้ละโดนหนีบมึงเฮ้ย นี่ครับ ใส่ไว้หนูก็จะมา คือเวลาหนูมาเนี่ยครับ มันก็จะมากิ๋นไอ้ฮอยตี้มันกิ๋นไว้เนี่ย มันก็จะมาโละต๋ามดินก่อน แต่มันมาเจอเหยื่อตี้อยู่ข้างล่างเนี่ย มันก็จะมาเล็มกิ๋น กับเฮาก็จะดีดปั๊บ เสร็จเลย แต่ไอ้ตั๋วนี้ห้ามมานะ ไอ้ตั๋วนี้ห้ามมาคุยนะ โดนหนีบนะ หนีบคอเลยนะ ไปถอยมาเร็ว นั่งเฝ้าเลยโล มา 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 ถอยมาเร็ว ไปเร็ว ถอยมา เร็ว มาเนี่ย ห้ามเข้าไปนะ หนีบคอเลยนะเฮ้ย เดี๋ยวไปหาจุดต่อไปครับ อื้อหือ กิ๋นจ๋นล่อนเลยครับนี่ โอ้โห กิ๋นไป กิ๋นง่าว กิ๋นจ๋นล่อน ดูดิ กิ๋นล่อนหมดเลย นี่จุดนึ่ง โอ้โห นี่กิ๋นเมื่อคืนแล้ว นี่ ใจ๋หมดเลย โอ้ย เดี๋ยวใส่นี่ครับ เรียบร้อย ไปแล้ว ไป ไปหาจุดต่อไปเร็ว อุ้ย หนุ่มสดได้ยังพ่อง <laughs> หนุ่มสดนี่ก็มาตวยตลอด ปาลูกน้องโลดีๆ นะ นี่นะ ปาลูกน้องโลดีๆ นะ หนุ่มสด <laughs> นี่ครับ ปาลูกน้องโลดีๆ นะ <laughs> ไป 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 ไปตวยหนุ่มสดเลย อ่ะ หนุ่มสดนำไป <laughs> นี่ครับ หนุ่มสดเป็นปี้ใหญ่ครับ <laughs> ไป ปาลูกน้องโลดีๆ <laughs> โอ้ เจออีกแล้ว นี่เต็มหมดแล้ว โอ้ ใหม่ๆ เลยครับ นี่นะ <laughs> นี่ ใส่ปืนนี่แหมต้นหนึ่ง โอ้ แม่นหมดเลยครับนี่ ไอ้ห่ากิ๋นแต่หัวใหญ่ๆ นี่ครับ แม่นหมดเลย โอ้ นี่ครับ ใจ๋หมดเลยครับนี่ โอ้โห มันบ่ได้มาตั๋วเดียวนะครับ มาเป๋นฝูงนะไอ้หนูพวกนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยมันกิ๋นหมดหัวเลยนะครับ นี่ครับ คือปลูกไปบ่ได้หยังเลยนี่ หนูมากิ๋นแบบนี้นะ นี่ โอ้โห กิ๋นเต็มหมดเลย เดี๋ยวใส่ไปตรงนี้แถมจุดนึ่ง สัตว์พวกนี้ นี่เป๋นฮอยใหม่ๆ เลย นี่กิ๋นต๋อนคืนแล้ว อันนี้น่าจะกิ๋นไว้หลายคืนละ เพราะเป๋นฮอยเก่า แต่พอมันกิ๋นหัวนี่เสร็จนะครับ คืนต่อมามันมาย้ายกิ๋นหัวนี่เลย แล้วเดี๋ยวคืนต่อไป หัวนี่ใก้จะหมด มันก็จะมากิ๋นหัวนี่แหม ก็จะกิ๋นเลี้ยงไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวใส่ไว้แหม โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวผูกเฮามาใจ๊กั๋นผ่อ จะได้ก่อ จะติดกี่ตั๋วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นครับ วันผูกต๋อนเจ๊าเนาะ ครับผม ก็ปะกั๋นใหม่ในคลิปต่อไปครับเนาะ มาลุ้นกั๋นว่าจะได้หนูกั๋นก่อครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณตี้ติดตามรับชมครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ